ถึงแล้วครับผมตอนนี้นะเราอยู่กันที่จัมโทเปียนะครับผมแล้วพี่ชินอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อคนโคราชเหรอตอนเนี้ยขี้ราดอยู่
เออ <laughs>
นี่ เย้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 ได้มาแล้วครับขอบคุณที่มานะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ ทำให้ยอดวิวถึงนะครับแล้วทำให้พี่ๆเขาอนุญาตให้เรามาเที่ยว
ได้มา ใช่ครับขอบคุณมากๆเลยครับผมดีใจมากครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรครับ
ขอบคุณมากเลย
ชินหายไปตั้งแต่เที่ยง
ครับตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
ครับ
ก็โอ้โห พี่เขาขี้
ใช่เหรอ
หรือว่ามัน SOS วะ เหมือนตอนเนี้ยเรากำลังว่ามันในขณะที่มันบอกไม่มีใครมาช่วยกูสักคนเลย
<laughs>
นานแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วมันก็ถ่ายคลิปตัวเอง
มันติดอยู่ในห้องน้ำเปล่าวะ
A few moments later.
จ้าเอ
แอมคุณ
แงบคุณไปไหนมาครับ
ขี้มา
ไอ้เหี้ยแล้วเรียกไม่ตอบเลยนะแต่รองเท้าแม่งโผล่มาข้างนอก
<laughs> ถูก แต่เหี้ยถูกตัวป่ะ
ถูก
ถูกตัว
กูยิงไงก็ถูกไอ้สัตว์
ถูกตัว
ถ่ายไว้ปะถ่ายไว้ปะ
แม่ง
ไม่ได้ถ่ายไว้มันในห้องน้ำไง
ได้ยิ นแต่เกรงใจชาวบ้าน
ไม่ในห้องน้ำมีแค่มึงคนเดียว
ไม่มีใคร
มึงน่าพูดว่าแบบห้องน้ำมีแค่มึงคนเดียว
กูเลย
มันไม่เงียบอยู่คือแบบเหมือนแบบ
อย่างเงียบมันไม่ตอบ
ไอ้พวกแบบเหมือนเก่งตำรวจอะ
<laughs> ไล่บอลไอ้บอลเรียกหมักมานี่ ดูดิถูกตัววะ
มึงว่าใช่ไหม
ไอ้เหี้ยรองเท้าเบลเลอร์อะ
เกรงใจชาวบ้านจริงๆอยากตอบ
โอเค
ชาวบ้านไม่มีเลย
อยากตอบอยาก
เพราะว่าถ้างั้นไม่งั้นอ่ะถ้าเกิดกูไม่รู้ว่าไม่มีใครนะกูตะโกนแล้ว
เพราะ
บอกอยู่นี่
เฮ้ยห้องน้ำเป็นของเราไป
มึงไม่รู้จักพิฆาตชายฝั่งแล้วเมื่อกี้คือทลายถึงที่เลย
<laughs> ป๊อป ไอ้เหี้ยป๊อปมา ไอ้เหี้ย
โดนนะให้พี่ป๊อปเห็นแบบรองเท้าน่ะฮาเลยอะแม่งโดน
เดินมาเลยใส่เสื้อโปโลเดินมามือไพ่หลังแล้วเอางี้จะไม่นี่แล้วกัน
เอาอะไร
ไปป๊อปหมากไหม
พอหมาดอีกแล้วอ่ะอยากได้อะไรอ่ะ
มึงมันมีแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นเซตแฮร์รี่พอตเตอร์จุ่มมึงน่ารักมากกูบอกเลย
อู้ช่วงนี้กูโดน Wednesday ตกว่ะมี Wednesday ป่ะ
ไม่น่าจะมี
วันนี้วันพฤหัส
เนี่ยไฟเดย์
อ๋อแม่ง Tuesday ว่ะ
มัน Thursday
อ๋อ
ไอ้เหี้ย Tuesday วันอังคารไอ้บอล ไปครับได้เวลาเข้าข้างในแล้ว อีดูบอลดีใจใหญ่เลยบอลดีใจใหญ่เลย
โอ้โหเหี้ยตายอันเนี้ย
คาดเข็มขัดด้วยคาดเข็มขัดเดี๋ยวร่วงคาดเข็มขัดเดี๋ยวร่วง
กูช่วยยก
ชินมึงเหมือนพ่อเลยอ่ะ
เฮ้ยเหี้ย ไอ้บักไอ้เหี้ย ตัวกูหนักกว่าไอ้สัส
โอเค
ที่ครับเด็กไอ้เหี้ย
โอเค ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นหน้ามึงแบบ
ตายอ่ะเราขอชีวิตอ่ะไม่ต้องผมเนี่ย
บอลกูมาแล้ว
อันนี้มันช่วยได้เหรอ
จับไว้มันช่วยได้ ไอ้บอลสลบไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย พอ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 
ออกมาพี่
พอพอ พอ พอไอ้สัตว์ กลับ พอละคุ้มละกลับ
ถือว่าเราได้เครื่องเล่นนี้แบบเต็ม
ไม่เอาเลยอ่ะ
เหี้ย
ไปดูดิเขาจะไปเล่นอะไรไอ้ที่นี่มันน่ากลัว
หมดแล้วแต่บุญ
น่ากลัวปะ
มันจะสามารถพับนี้ได้ไง
เอาไป
เร็ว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 พวกเราเร็ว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 
เอาได้
ไปเลย
พี่พีระวังอักเสบนะ เฮ้ยมันสนุกว่ะ เฮ้ยก่อน
เฮ้ยสนุกจังเลยเว้ย
ไอ้เหี้ยหลังแอนเลยนะ
ไม่ได้ถ่ายด้วย อ่ะหนูรอพี่เล่นอยู่นะ
ผมเล่นแบบคุณพ่อครับ
ไอ้ไป
เอาโทรศัพท์มาถ่าย
ไอ้บอล ไอ้บอลมึงไปหา
อะไรวะ เฮ้ยอะไรไอ้บัก
แล้ววิ่ง
เรื่องอะไรกู
ปุ๊บพี่
ไอ้เหี้ย
เรื่องอะไร
ไอ้เหี้ยเหนื่อย
ไป ไปต่อ
ไอ้บอล
ไม่เดี๋ยวหานี่สไลเดอร์ไปสไลเดอร์
ไป
สไลเดอร์
ขึ้นทางมันไม่ได้ขึ้นทางนี้
ขึ้นดิเฮ้ยขึ้นตรงนี้ได้ลองขึ้นดิ ลองขึ้นดิ เอา ไปคิดไปคิด
เฮ้ย ไป
เฮ้ยจินมาจินมา เฮ้ยหลุดไหมหลุดไหมหลุด
โอ้ยกูหลัง
ปวดมากไหมไปไหน
ไม่ไปไหน เออไม่ไปไหน
เอาชิบหายเอาเจออันนึง อ่ะ
เล็กตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น
ล่วงอยู่
ไหนโอ้โห ไม่รู้
นะครับ
ไม่อยู่ตรงนี้พอดี
มันสนุกอ่ะมันสนุกจนกูลืมอ่ะกูลืมทุกอย่างแล้วอ่ะกูลืมว่าถ่ายงานด้วย
มึง
ไปไหนต่อ
มึงลองวิ่งขึ้นทางบนดิ
ไม่ได้มันลื่น
มึงลองดู
ลื่น
เดินนี่เดิน
ไม่อยากลองดูขึ้นไปได้ป่ะ
ได้อ่ะ
ไม่ได้ว่ะ
ไอชินได้ไอชินสูง
เด็กอยู่บนเด็กอยู่บน
เขาล้อเล่นเขาล้อเล่นไป
ไป
ย้าย
ดูไม้ได้ไม้หลุดนะ
ได้จ้ะพี่
มา
มันต้องไปทางนู้นแล้วมันต้องกลับมาทางนี้
ไม่มีสติเวลาไปอ่ะมึงจะไปเล่นมั่วกันไม่ได้
เออ
เดินไปเลย เฮียแม่งแพ้ว่ะด่านเนี่ย ด่านนี้แม่งแพ้ว่ะ
มาดีอะตรง
เฮีย
อะไรจ้ะพี่
แม่งเล่นยาก
ไปดิ เออ กูดูมันจะแท้กลับมาเหมือนกันนะ
ไอ้มากูไปได้ไกลมากอ่ะ ไอ้มา โอ้ เฮ้ยคุณคุ้นว่าด่านเนี้ย
ทำไมวะ
นะ
เอ้ย
อย่างนี้
อ่า
เข้ารวม
เออ
แล้วแหวกออกอ้าวเฮ้ย
มึงไม่ลากข้างล่างวะ นี่ไงมันไปได้อ่ะ
มันง่ายไป
เขาทำให้ยากทำไมตัวเล็กอ่ะ
ถ่ายหน่อย ไม่ได้ถ่ายอยู่ ถ่ายหน่อย
เฮ้ยมาเร็วเราชนะแล้วเว้ย
ถ่ายหน่อย ไอ้บอส
จบแล้วว่ะกูอะ
ไอ้เหี้ยกูไปไม่ได้
กูไปจบแล้วไอ้เหี้ย
กูไปไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยติดขากู ไอ้เหี้ย
บอล
กูไปไม่ได้
เร็วดิ
กูไปไม่ได้
หนูเข้ามาทีหลังเลยหนูชนะนะ
เกมมันยาก เกมมันยากเกมมันยาก
ต่ออีก
เกมมันยากเกมมันยาก
ข้างล่างเลย ไอ้เหี้ย
ใครทำล้ม
ไปเร็วกูแข่งนะ
เฮ้ย
ไปรอดไป
อ้าวบื้อเหมือนกันเหรอ
ทริคง่ายๆอะเกมนี้ อย่าใช้สมอง
ใช่ครับ
ปล่อยตัวปล่อยใจกลัวปล่อยความรู้สึกกันนะกูนึกถึงตอนกูตอนเด็กอะเมื่อกี้
ใช่
กูขี้แตกเลย เพราะตอนเด็กมันปล่อยอะไรก็ได้
ไม่ใช่ปล่อยตัวอย่างนั้นไปครับทุกคนดันไป
ไปขึ้นดอย
พาไป
เฮ้ย อ๋อเพื่อทะลุไปอีกอันนึง
อ๋อมันจะรู้อย่างนี้ได้
แอบใครอยู่ป่ะครับ
ไม่ใช่เขาไม่ได้แอบ
เดี๋ยวผมช่วยนะ
ไม่ได้แอบไม่ได้แอบ ไอบอลไอ้
เชี่ยกลับบ้านเถอะ
เอาไป
ไม่ไหวเหนื่อย
ไอบอลมึงสไลด์ลงนี้เดี๋ยวกูสไลด์ลงซ้าย
คุยคูคาไอ้สัตว์ ให้สไลด์ทางขึ้นแม่
กูกะ
ไป
ไม่ได้หนูเดี๋ยวหนูไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตามมา
แล้วเหี้ยหัวมันติดไล่สัตว์
เฮ้ยมึงแม่งไม่เด็กเลยว่ะ
เออ
สองก่อน
ไอ้เหี้ย
ถูกมาก
ใส่อารมณ์หน่อย อาร์คแล้วใส่อารมณ์
ใส่ลมใส่ลม ใส่ลม ถึงยัง โอ้ยสูงมาก ทุกคนสูงมาก อ้าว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 ไอ้ซ้ายอ้าว โอ้ย
ทำไมมันเหนียว
ไอ้ยอ
ไอ้เจี๊ยปล่อยเดี๋ยวกูลอย
เฮ้ยไอ้กิเบิร์ดระวังอย่ามันดีดมึงอย่ามันดีดมึงขึ้นไปอย่ามึงดีดมันดีดมึงขึ้นไปไอ้กิเบิร์ด
ไอ้เจี๊ยปล่อยเดี๋ยวกูลอย อย่า
กินเธอไปแล้ว
ไอ้มาตัวมึง มันขย้อนมึงแล้ว มันขย้อนมึง
ไม่เอาอะไรแล้วอะ ไปพ่อล้มพ่อล้ม
โอ้ย
เอาละ
เฮ้ยคนมาแล้วคนมาแล้วเร็ว ไอ้ขึ้นเลยนี่ไม่มีคนมาเร็ว
เพียบเลย
ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ เยอะเยอะทุกอันแต่อีหมักไม่สนไปอีหมักไปแล้ว
ไอ้หมักไ
ไปขึ้นเลยขึ้นเลย
มันก็ต้อง
นำไปเลย
อ้เขาเล่นดีๆไอ้
นำไปเลยนำไปเลย
ทำไมมันเล่นไงมันเล่นไง
หมัก เล่นดี
ไอ้บอลไอ้บอลไหวไหมเนี่ยไอ้บอล เฮ้ยเฮ้ย
เล่นดี
ไอ้เฮ้ยไม้หลุด
เป็นส่วนหนึ่งของบ้านลม
แล้วมึงเขาออกมาแล้ว
ชอบมากเลยเหมือนกูมาเช็ดพื้นให้ที่เนี่ย
ไอชินเข้านี่
ไอ้แม่เด็กอยู่ไหนเอออยู่นี่
เอ อ ไอหมักไปแล้วไอหมักไปแล้ว
ไม่ยังสำคัญอยู่ปะวะ
เฮ้ยหมักไปแล้วมึงตามหมักไปเร็วๆ
ปลาหัวกูปลาหัวกูไอ้หมักปลาหัวกู
ป่ะ
เจ๊บังไอเจ๊บังถ่ายด้วยถ่ายด้วย ไม่ได้
ถึงเหรอ
ให้ชินขึ้นไปไม่ถึงหรอกไม่ถึง บอลไปบอลชินขึ้นไปเลย
ไปเฮ้ยเฮ้ยสนุกว่ะ ไอโฟนใหม่กำลังมาแล้วเอาเลย
เฮ้ยนี่สนุกอันนี้สนุก
แล้วลงมาด้วย
ไอ้ชินบอลไม่ขึ้นไหมอ่ะ
ไป ไปดิ มันไม่ได
เอ อ
้
เออ
ไม่ได้ไม่ได้มึงต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้
บอลไปบอลไป
มึงใช้เร็วกว่านี้ ไป
ไม่ใช่ไอ้บอลคนละทาง มาดิมาดิ
ดันมาดิ ไปดิ
ได้แหวกเลยแหวกแหวกแหวกเลยแหวกเลย
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่ เออไอ้เจน
เออไอ้ชินมาแล้ว ไอ้บอลไอ้บอล ไปไป
ไอ้บอลเร็ว
โอ้ยบอลก็ไปบอลก็ไป
ไม่รอดไม่รอดไปขึ้นมาใหม่ไปขึ้นมาใหม่
ไม่รอดไม่รอดกลับไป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 ไปกูผลักนะกูผลักนะกูผลักนะไปขึ้นมาใหม่
ไปขึ้นมาใหม่ไปเลยเลย ไอ้บอลเฮียจัด
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ปกติ
ทำตัวให้เป็นเหมือนลูกบอลอ่ะ
ตายตายเฮียมันแรงอันนั้นหัวแรงอันนั้นอย่าทำ อุ้ยแสบตูด
กิ้งกิ้งไอชินกิ้ง กิ้งไม่แสบกิ้งไม่แสบ ไอ้ดูไอ้เหี้ย รถเป็นไรพี่
เขาเปลี่ยนเสียง
อ๋อ
เฮ้ยไปย้ายที่ไม่มีคนรอต่อ
ไปจ้ะ
อ่ะเอาเลย
กูไม่สูงจังวะ ไอ้เหี้ย ไอ้เราแผ่นดินไหว
โอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยอันนี้มา
เออ
เอาเฮ้ยได้เบิ้ลอ่ะ
โอ๊ย
ไม่ถึง
ไปอ่ะเออ
เฮ้ยหรือว่าเขาว่าใช้งี้เขาใช้วิธีนี้
โอ๊ยอ่ะ
ข้ามเกาะป่ะวะใช้ข้ามเกาะป่ะ
เฮ้ยลอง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 
ลองลอง
อะไรนะ
ลองด้วย
เวนิ่งบอกเวนิ่งบอก
โหยโยโยโย
กูถึงยัง
ใกล้แล้วไอ้บอลไป
กูถึงยัง
บอลเดี๋ยวพังไอ้บอล
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยอันตราย
ไอ้
ไอ้เหี้ยทางวิ่งโคตรฮาเลย
เฮ้ยเข่าก็แบบไม่ค่อยจะดี
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเตะอย่าเตะ
เป็นเหรอ
แสบแสบ
แต่
แสบ
แต่
ถูเขาเรียก
ตูดกูประมาณนี้แหละ
ถูแปดถูแปด
หมูแดงเขาเรียกหมูแดงวันนี้
หมูแดงหมูแดงไม่เป็นไร เอาเจียวเดียวเดียว ได้เลยครับเอาละน้องวิ่งชายรอบที่หนึ่งไปเฉียงดีมากดีมาก step นี้ต้องออกซ้ายขวาดีมากเดี๋ยวส่งเลยนินจาวอริเออร์หวยตัวมึงก็ส่งเท่านั้นแล้วชิน
ดี ดี จับไว้จับไว้
เอา ไอ้ยี่นี่ชาร์จใจจริง ไปบอลไป บอลไป ดีมากดีมาก จับไว้จับ
พยายามจิกแล้วไม่แตก ระยะวิ่งน้อยเปล่า
เฮ้ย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 โกง โกงครับโกง โอ้โห ไอ เหนื่อยเหนื่อยดูเหนื่อยเลย
จับตีนกู จับตีนกูจับตีนกู
ตีนมึงลื่นอ่ะ
มาเร็วมาเร็ว
กูจะตก
มาเร็วขึ้นมาเร็ว
กูจะตก กูลงไม่ไหว เฮ้ยเขาบอกโดนสไลด์ดาว
ใช่ใช่ลงทางนู้นลงทางนู้น
มันจะเป็นแผลก่อน
นี่กูเป็นมา2 ปีแล้ว
เดี๋ยวไม่ทันไปไทเกอร์ไป
มา
หมูแดง
ทุกคนตรงนี้ก็เด้งนะ ตรงนี้ยังเด้งเลย
เฮ้ยตรงนี้นิ่มมาก ไม่ใช่ชินไม่ใช่
เมื่อกี้บ้านบอลปะ กูไม่เห็นบ้านบอลเลย บ้านบอลอยู่ไหนวะ
บ้านบอลอยู
บัง่เล
โอเค
อุ้ยอันนั้นสูงเลยอันนั้น
เฮ้ยนี่มันต้องสตาร์ทนี่เปล่าทางเข้า
อ้าว
ทางเข้า เข้ามาแล้ว
อันนี้แหละล่องแก่งเหรอ
เฮ้ยใช่ปะวะ
เขาให้เข้าตรงนู้นเปล่า
เฮ้ยอ๋อมันมีแบบน้ำด้วยเหรอ
พร้อมยัง
เขายังไม่เปิด
ไม่รู้ลุยเลย ไม่ลุยเหรอ ลุยเลยลุยเลยเดี๋ยวกูจะพุ่งมาแล้ว
ตอนนี้บอลมันเด้งแรงมาก บอลมันเด้งแรง
โอ้ เอ้ย ไอ้เหี้ย
เกือบโดนกล้อง
อ๋อมึงรู้จักบอลเกกิเปล่าไอ้สัตว์เอาเด้อบอลเกกิ อาไปหาไปหา
ไอ้เหี้ยบอลเก่งๆไม่ร้องงั้น
เฮ้ยชนข้างบน
ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ย
โอ้ย ไอ้เหี้ยไม่อยากทำอะไรแล้ววันเนี้ย เล่นแบบโตแล้วขอเล่นแบบโตแล้ว
โอเคโอเค <laughs> ไอ้เหี้ยอย่าเสียตังค์เข้ามาเลยไอ้บอล
ไอ้บอลเป็นไร
พี่กลับเถอะ
บอลเป็นไร
เล่นแบบโตแล้ว
เล่นแบบโตแล้ว
เขาเล่นแบบนี่นี่นี่
ให้กูไปก่อนให้กูไปก่อน เดี๋ยวไปถ่ายให้กูไปก่อน ไป โอ๊ยชิน อะไรไอ้ชิน ไอ้บอล มันปาบอลไปใส่ตาชิน มันปาใส่ไอ้ลูกบอลเนี่ยลูกบอลเนี่ยไอ้บอลทำอะไรเพื่อน
ใครกูไม่ได้ทำอะไรเพื่อนเลย มีแต่มันทำ
บอลมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนแจ้งตำรวจ
กูไม่ได้ทำ
กูถ่ายคลิปไว้
กูไม่มี
ไอ้เหี้ยมันใส่นม
ทำไมบอลทำอะไร
แม่งปาบอลใส่ตาไอ้ชินดังปัก
ไปไปไปกลับกลับ
ออกทางไหนแรงมาก
จบแล้วครับทุกคน
จบแล้วครับชีวิตผมอะ
ไม่ใช่ หมดเวลาแล้วตอนนี้ บ่ายโมง 20 แล้วสนุกมากครับ
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาเพราะมาม่าอืด
เพราะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับปิดกันแล้วเหรอ
เฮ้ย เอ้าไอ้กินปลาไหล
ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้ระบบอะบอกเลย